มาวิลเลียมเป่าเค้กเร็ว
เป่าเค้กเร็ว
เฮ้ยขำอะไร
เป่าเค้กไม่ใช่เป่าเค้ก
เอาเลยเหรอ มา
อธิษฐานก่อน เอ๊
เอ๊ะ
อะไรนะ
มีอะไรจะอวยพรน้องไหม
มีไหม มีก่อนเลย
ให้ผู้ใหญ่ก่อน
ไม่ตอนนี้เรามีผู้อาวุโสอยู่ตอนนี้
ก็20ขวบ ขอให้เป็นปีที่ดีแล้วก็ขอให้มีคนรักมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆปีนี้800คนปีหน้า8,000คน อะไรนะ
Impact เลยเหรอ
Impact จัดวันเกิดที่ Impact เลยเหรอ ไปด้วยกันไหมล่ะ
ได้ไปอยู่แล้ว
อ่ะก็ขอให้เป็นปีที่ดีขอให้ได้ทำอะไรที่อยากทำแล้วก็ขอให้มีความสุข ได้เที่ยวเยอะๆมีเวลาพักผ่อนแล้วก็ได้ร้องเพลง ที่อยากร้อง ได้มีเพลงเป็นของตัวเองเยอะๆได้ขึ้นคอนเสิร์ต ได้ทำอะไรที่อยากทำเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วก็ ไม่รู้จะพูดอะไร ก็ เติบโตอย่างมีคุณภาพแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ ขอบคุณสำหรับที่ผ่านมาทุกอย่างอะไรอย่างนี้แล้วก็จะอยู่ support กันต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะ คือมาอยู่แล้วด้วยโอเค
ครับผมก็ ไม่อยากพูดเยอะเนาะ Happy Birthday เว้ยไอ้วิลเลียม 20 แล้วปีนี้ก็ มีความสุขมากๆนะไอ้น้องชาย ก็กวนกวนให้มันน้อยๆหน่อยก็ได้ล้อเล่นล้อเล่นก็ สมปรารถนาทุกเรื่องนะครับ ประสบความสำเร็จแล้วก็ขอให้ไม่เหนื่อยจนเกินไป มีอะไรก็บอกได้เสมอ พร้อมรับฟังน้องชายอยู่แล้ว ขอให้ดังๆปังๆครับ
มีอะไรจะบอกไหม
ไม่จะบอกไหม ก็ รู้อยู่แล้วแหละว่าจะมา รู้อยู่แล้วแหละว่าจะมา
อ่า
ก็เตรียมรับเลยเมื่อกี้ ก็
รู้ไหมว่าผมจะมาเนี่ย
รู้
อ๋อรู้
รู้
อ๋อ ไม่ได้บอก
ไปก็ขอบคุณมากๆแบบ ทั้งสองคนเลยว่าเป็น ถ้าให้พูดตามตรงแล้วอาจจะแบบอ่ะไม่ได้ bias อะไรนะแต่ว่าสองคนนี้เป็นสองคนที่เป็นพี่ชายจริง ๆ ที่แบบว่า ผมสนิทมากๆอะไรเงี้ย เป็นสองคนที่ พูด ทุกๆเรื่องด้วย มีอะไรก็ระบายตลอดอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นสองคนที่ผมไว้ใจมากที่สุด ในทุกๆเรื่องรู้ความลับเยอะมากที่สุดด้วยครับ ก็ รักมากๆรักพี่นัท รักพี่เอส รัก มากๆเพราะว่า ถ้าคือผมเป็นคนเพื่อนน้อยเนาะจริงๆแล้วอะแต่ว่าถ้าแบบว่าเป็นคนที่ ไว้ใจมากจริงๆแบบเป็นแบบ bestie อะก็คือจะมีแค่สองคนนี้จริงๆที่ ผมมีอะไรก็ระบายตลอด ทุกข์ก็บอกมีความสุขก็บอก อยากมีอะไรอยากอวดก็บอกอะไรเงี้ยก็เป็นสองคนที่เป็นตัวเองมากที่สุดแล้วก็ สีเขียวมากที่สุดด้วยที่อยู่ด้วย ครับ รักนะจ๊ะ
รักเหมือนกันนะเว้ย
รักแล้วเว้ย
รักเหมือนกันนะเว้ยเฮ้ย
แต่ว่าก่อนอื่นเลย อันนี้ไม่พูดไม่ได้จริง
อะไรวะ
มีสองอย่าง
เออ
อืม
คลิป แฮปเมื่อกี้
เออ
คุณหน้าใสมากเลยอะ ทำไมหน้าใสจังเลยอะ
เหมยตู้
อ๋อ ความลับ
จบเลย
จบ
แล้วก็ ตอนที่เดินมาเมื่อกี้
อือหือ
ทำไมถึงต้องเป็น เมื่อกี้ภาพมันลอยมาเฉย คุณโป้
ก็มันจะเป็นโป้จุนก็ไม่ได้ไง
ทำไมอ่ะ
อะไรนะเอาอยากเป็นเหรอ
ไม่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 
เอา
นั่นแหละ
เงาะ
แล้วก็ ขอบคุณสำหรับ เพลง Happy Birthday ที่ร้องให้เมื่อกี้
เพราะไหม
คือให้ไม่ถูกคนเวอร์
ไม่ผมตั้งใจร้องมากเลยนะ
ไม่แต่พี่อะเมื่อกี้พี่ร้องตรง
จริงเหรอ
ใช่แต่เนี้ยไม่ตรงเลย
ใช่จริงๆแล้วคุณเป็นนักร้องนะเนี่ยผมไม่ใช่นะเนี่ย
ไม่พีเอสอะร้องตรงตอนที่คุณยื่นไมค์ให้ร้องตรงแต่พออยู่ในพี่นัทปุ๊บ จังหวะไม่ตรงโน้ตไม่ตรง
ไม่คือเรื่องของเรื่องคือผมเห็นวิลเลียมแล้วขำแล้วผมหลุด
ไม่คือเอา
โดนเส้นนะ
จริงแล้วคลิป Happy Birthday เมื่อกี้ก็รู้เลยว่าแบบ สองคนเนี้ยแบบ คิดอะไรอยู่ <laughs> แบบ มีก็ถือแบล็กไปบ้างอะไรเงี้ยก็คิดว่าแบบต้องพูดอะไรอะไรเงี้ยก็มีว่าคือรู้หมดเลยอะไรเงี้ยก็
เฮ้ย อย่ามารู้ทัน
เออ
เลยอยากบอกว่าสองคนนี้เป็นคนที่สองคนที่สนิทมากที่สุดเลย ใช่ก็ถ้าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับผมก็ไปถามสองคนนี้แล้วกัน
หลังเวทีเดี๋ยวมาคุยกันครับ
เขาเรียกว่าหลังไมค์
เอ้ยหลังไมค์โอเค เออหลังไมค์
หลัง อะไรวะ
ไมค์ครับหลัง
เฮ้ยแต่ว่าอยากได้ยินนัดร้องอีกรอบปะ ในฐานะเจ้าของวันเกิดอะ
อยากแต่ว่า
โอ้โหคุณสุภาคุณนะ
เชิญเลยครับ
มาคุณ
อ่ะเร็วลอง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 
มาไหนๆก็วันเกิดน้องชายเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังนะครับผม
เออเออ
Happy birthday to William Happy birthday to William Happy birthday Happy birthday Happy birthday to William Happy birthday เฮ้ยเอาต่อเหรอ
เออ ต่อต่อ
ต่อ Happy birthday to William beatbox ด้วย beatbox beatbox ด้วย Happy birthday to William Happy birthday Happy birthday Happy birthday to William
เอ้
นี่ Happy birthday Happy birthday
ย
เออ appreciate หน่อย
นี่
สุดๆเลย
จริงปะเนี่ย
สุดๆแบบอภิเษกมากเลยเมื่อกี้
ไม่ค่อยอยากเชื่อเท่าไหร่เลย
วิลเลียมครับ มันมีอะไรอยู่ในเค้กด้วยอ่ะ
ฮะ เฮ้ย
อุ้ย
ลองดึงดูครับ
ลองดึงเร็ว
เฮ้ยคุณจะให้เงินผมเหรอ
ลองดูลองดู
ลองดู
ดึงตรงไหนรู้ป่ะ
เนี่ย
ใช่ลองดึง
อ่ะลองดึงดึงอ่ะ
อ่าไม่ใช่
อ่ะใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่เหรอ
ใช่ อ่ะ
เอ้าไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลย เออ
โอ้ โห
โอ้
เป็นเศรษฐีแล้ววันเนี้ย
เฮ้ย สีแดงแล้ว
อุ้ยสีเอา
เฮ้ยสีม่วงแล้ว
เดี๋ยว หมดแล้ว
หมดแล้ว เอาทิชชู่ไหม
ไม่รู้จะวิ่งไหน
คือเหมือนเรากลัวเวทีกันมากนะเราไปอยู่แบบเกือบตกเวทีแล้ว อืม อะไรต่อ
เอ่อ อันนี้ มีอะไรต่อไหมครับ
ถ่ายรูปกันไหมคะ
อ๋อ